เจ้าของขวัญเจ้าของขวัญอยู่ไหน
เละหมดแล้ว เอาของขวัญมาเร็วเข้า
ขวัญ เนี่ยนะของขวัญของแม่อะ
ไม่ใช่ ใครยกอันนี้เข้ามาเนี่ย
เซอร์ไพรส์
แกมาที่นี่ได้ยังไง
ก็วันนี้วันเกิดลูกสาวทั้งที พ่อจะไม่มาได้ไงคะ
พ่อเหรอ แม่คะ ไหนแม่บอกว่า พ่อตายแล้วไงคะ
มันพูดไปเรื่อย ออกไปเดี๋ยวนี้เลย
ใจเย็นก่อนสิ ลูกรู้ไหม พ่อเนี่ยคิดถึงลูกมากเลยนะ มาให้พ่อกอดหน่อยเร็ว
นี่มันเรื่องจริงเหรอ ใช่พ่อจริงๆเหรอคะ
พวกเขาไม่ใช่ลูกสาวแก แกไม่มีสิทธิ์มาที่นี่ ออกไป ไม่อย่างนั้นฉันจะแจ้งตำรวจ
แจ้งเลย จะได้ตรวจ DNA ให้มันรู้เรื่องไปเลย
ฉันไม่ยอม งานเลี้ยงวันนี้ยกเลิก
พ่อ พ่อคะ
ไม่เป็นไรลูก
พี่พลอยเราไปกันเถอะค่ะ แม่
โถ่ แผนกูพังหมด
แม่ แม่คะ แม่ นี่แม่ไม่คิดจะอธิบายอะไรพวกเราสองคนฟังหน่อยเหรอคะ นั่นสิคะแม่หนูงงไปหมดแล้วนะคะ
ผู้ชายคนนั้นไม่ใช่พ่อของลูก รู้ไว้แค่นี้ก็พอ
โกหก
นี่แกยังไม่กลับไปอีกเหรอ จะหน้าด้านหน้าทนอยู่ทำไม ก็ฉันบอกแล้วไง ว่าคุณไม่มีสิทธิ์มายุ่งกับลูกสาวฉัน
แต่ผมเป็นพ่อของลูก คุณนั่นแหละ เลิกกีดกันเราสามคนพ่อลูกสักที นี่ ที่ผ่านมา คุณโกหกอะไรลูกบ้าง ลูกถึงไม่รู้ ว่าผมเป็นพ่อของลูก
นี่ แม่กีดกันพ่อเหรอคะ นี่พวกเราต้องกำพร้าพ่อเพราะว่าแม่เหรอคะ แม่ทำแบบนั้นทำไมอะคะแม่ก็รู้นี่คะว่าเราสองคนอะต้องการพ่อแค่ไหน
ไม่ใช่แบบนั้นนะลูก ไอ้ผู้ชายคนนี้มันเป็นคนเลว
คุณอยากมีผัวใหม่มากกว่า ลูกพ่อ ไม่ต้องกลัวนะ พ่อกลับมาแล้ว
นี่แกอย่ามาใส่ร้ายฉันนะ นี่ มาหาแม่เดี๋ยวนี้เลย
ไป ไม่ต้องไปไหนทั้งนั้น วันนี้วันเกิดลูกๆนี่ เอางี้ไหม เดี๋ยวพ่อจะพาลูกไปซื้อของขวัญ ลูกอยากได้อะไร พ่อซื้อให้หมดเลยนะ
ได้ทั้งหมดเลยเหรอคะ
จ้ะ
ไปกันค่ะ
ไม่นะลูกอย่าไปนะ อยู่กับแม่นี่แหละ โอ๊ย
พ่อลูกเขาอยากใช้เวลาอยู่ร่วมกัน เดี๋ยวผมเอามาคืนนะ ที่รัก
ไม่ ไม่พลอยหวานอย่าไปนะลูก พลอยหวาน นี่ลูก ลูกไปเอาเสื้อผ้ากระเป๋าแบรนด์เนมพวกนี้มาจากไหน
ก็แม่ไม่ยอมซื้อของขวัญหรูๆให้พวกหนู พ่อเขาก็เลยซื้อให้แทนนะคะ
แล้วหนูกับพี่พลอยเนี่ยก็ได้โทรศัพท์รุ่นใหม่ล่าสุดอีกด้วยนะคะแม่
ก็โทรศัพท์ใหม่เนี่ยแม่เพิ่งซื้อให้ลูกเมื่อปีที่แล้วไม่ใช่เหรอ แม่ไม่ได้สั่งสอนลูกให้ฟุ่มเฟือยแบบนี้นะ
พ่อก็รวย แม่ก็รวย แล้วทำไมพวกหนูต้องประหยัดด้วยล่ะคะ แล้วอีกอย่างเนี่ยพ่อเขาก็อยากซื้อให้เอง
แล้วที่แม่ห้ามพวกหนูไม่ให้ยุ่งกับผู้ชายคนนั้นเนี่ย ลูกไม่เคยเชื่อฟังแม่เลยใช่ไหม
แม่คะพ่อเขาก็ดีกับพวกเรามากๆเลยนะคะ แม่อย่ากีดกันพวกเราเลยค่ะ
สวัสดีค่ะสองสาวคนสวยของพ่อ
ฉันไม่อนุญาตให้แกพาลูกสาวฉันไปไหนทั้งนั้น
งั้นคุณก็ไปด้วยสิครับ ไปกัน4 คน พ่อแม่ลูก แบบเนี้ย ครอบครัวสุขสันต์ไงครับ
ไม่มีทาง พลอยหวาน แม่ไม่ยอมให้ลูกไปกับผู้ชายคนนี้นะ
คุณ อย่าบังคับลูกสิ ลูกคะ ไป
ค่ะพี่พลอย
เดี๋ยวก่อนสิเดี๋ยว พวกไอ้อามคนเดียวเรื่องมันถึงวุ่นวายไปหมด
โห นี่ แม่ไม่เคยพาพวกหนูมาที่แบบนี้เลยค่ะ ขอถ่ายรูปอวดเพื่อนหน่อยนะคะ
พ่อน่าจะมาเร็วกว่านี้นะคะ
พ่อขอโทษนะลูก พ่อเป็นทหารต้องมีหน้าที่รับผิดชอบ ใจจริง พ่อก็อยากให้เรากลับมาเป็นเหมือนเดิมนะ
หนูก็อยากค่ะ
พ่อคะ เรามาเริ่มต้นกันใหม่นะคะ เดี๋ยวพวกหนูสองคนอะจะช่วยพ่อง้อแม่เองค่ะ
ใช่ค่ะ หนูก็อยากให้ครอบครัวของเรามีทั้งพ่อและก็แม่เหมือนคนอื่นเขามานานแล้วค่ะพ่อ
จ้ะ เอางี้ วันนี้ลูกสองคนอยากสั่งอะไรสั่งให้เต็มที่เลยนะ ถือว่าเป็นการไถ่โทษ ที่พ่อกลับมาหาลูกช้า แต่ลูกสองคนจำเอาไว้นะ ทุกอย่างที่พ่อทำ พ่อทำเพื่อลูกสองคน
ค่ะ
กินอะไรดีอะ สั่งเลยไหม <laughs> เอาได้เลยค่ะ
แอนครับ ผมได้ข่าวว่าพ่อของหวานและก็พลอยเขากลับมาแล้วครับ
ใช่ค่ะ แต่ว่าคุณไม่ต้องกังวลนะคะ ฉันกับผู้ชายคนนั้นน่ะ ไม่มีวันเกี่ยวข้องอะไรกันแล้วจริงๆ
แม่ นี่มันหมายความว่าไงคะแม่
ไอ้นี่มันเป็นใครอ่ะฮะ
แม่ ไหนแม่บอกว่าเป็นเจ้านายที่ทำงานไงคะทำไมต้องจับมือถือแขนกันด้วยอะคะ
ฟังแม่อธิบายก่อนนะลูก
แม่ทำแบบนี้ได้ยังไงอะพ่อเขาอุตส่าห์เตรียมของขวัญเพื่อที่จะมาง้อแม่ แต่แม่กลับทำมันพังหมดแล้วเนี่ยนะ
ฟังแม่นะลูก แม่ไม่มีวันรักผู้ชายคนนี้อีกแล้ว อย่างน้อยก็เป็นได้แค่พ่อของลูกเท่านั้นแหละ
นี่อย่าบอกนะคะ ว่าพอพ่อกลับมาแล้ว แม่ก็จะอยากจะเริ่มต้นใหม่แล้วก็เฉดหัวพวกเราทิ้งให้พ้นจากแม่ใช่ไหมคะ
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะลูกฟังแม่อธิบายก่อน
ผมจะพาลูกไปอยู่ด้วย ลูก ไปเก็บของเถอะไป
แม่ไม่ให้ไป
เดี๋ยวเด็กๆ อายอมรับนะว่าตอนนี้อาคบกับแม่ของพวกเรา แต่ ฟังนะ แม่ของพวกหนูไม่เคยคิดยกพวกหนูให้กับใคร คุณบอกความจริงลูกเขาไปสิ
ความจริงอะไรคะ
แต่งเรื่องโกหกมากกว่า
พอสถิ ที่ผ่านมาฉันโกหกลูกว่าคุณตายไปแล้ว เพราะผู้ชายเร็วๆอย่างคุณ ไม่สมควรที่จะเป็นพ่อใคร
ต้องสับพิสุทธิ์พูดเตะพูดเตะพี่จะ พูดเตะพูดเตะพูดเตะ
ไอ้ชั่วแกทำกับฉันแบบนี้ได้ยังไง
อะไร ดูสารรูปตัวเองบ้างนะดูดิ เหี่ยวก็เหี่ยวลมก็ยาน หน้าตาก็แก่แบบเนี้ยใครมันจะทนวะ สู้น้องจ๋าก็ไม่ได้เราร้อน
แกพูดกับฉันแบบนี้ได้ยังไงฉันเป็นเมียแกนะแล้วฉันก็กำลังท้องลูกของแกด้วย นี่
ท้องลูกของฉัน
อี สกปรกอ่ะ
นี่ แกมาท้องอะไรอ่ะ ฉันไม่สนใจทั้งนั้นนะเว้ย ฉันไม่เลี้ยงฉันไม่เอา แกอยากเลี้ยง ก็เลี้ยงคนเดียวไปสิแค่ลำพังตัวฉันเองเนี่ย ฉันยังเลี้ยงตัวเองลำบากเลย ไปนะ มาทางไหนก็กลับไปทางนั้น ไป ชิว
อีน่าสมเพชอะค่ะ มาตามตือผู้ชายอยู่ได้ผู้ชายคงไม่ได้รักหล่อนหรอก
ไปดิ
ไอ้บ้า ไอ้คนเห็นแก่ตัว แล้วแกจะเสียใจ ที่ทำกับฉันแบบนี้
มีความสุขมากกว่า โกหก คุณนั่นแหละ ที่พรากลูกไปจากผม
นี่แม่กล้าแต่งเรื่องมาใส่ร้ายพ่อเลยเหรอคะ
แล้วแม่เขาจะโกหกทำไมล่ะ ลืมไปแล้วเหรอ ว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาก็มีแค่แม่ที่เลี้ยงดูพวกเรามาตลอด
หุบปากนะ เรื่องเนี้ย มันไม่ใช่เรื่องคนนอกอย่างมึง
แม่ก็โกหกมาตลอดนั่นแหละค่ะ พวกเราไม่เคยรู้อะไรเลย ไปกันเถอะค่ะพี่พลอย
นี่ทำไมไม่เชื่อแม่เลย พลอย วัน
ครับเสี่ย ผมมีลูกสาวทั้งสองคน เสี่ยเลือกได้เลยครับ แต่ว่า แลกกับหนี้ให้หมดเลยนะครับเสี่ย อ๋อเรื่องนั้นไม่ต้องห่วงครับ ผมมีวิธีของผม แล้วเจอกันครับ
น้อย แกคิดจะขายลูกกินอย่างนั้นเหรอฮะ ฉันคิดแล้วเชียวว่าแกกลับมาเพื่อผลประโยชน์ คราวก่อนไล่ฉันเหมือนหมูเหมือนหมาคราวนี้จะมาทวงความเป็นพ่ออย่างนั้นเหรอชั่วจริงๆเลย
แม่ แม่
เฮ้ย ลูก ลูกมาอยู่ที่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่
ก็นานพอที่จะรู้ว่าพ่อจะขายลูกตัวเองกินไงคะ
ทำไมพ่อทำแบบนี้ล่ะคะ พวกเราอุตส่าห์ให้โอกาสพ่อได้แก้ตัวที่พ่อไม่เคยเลี้ยงดูพวกเราเลย
นี่ พวกแกรู้แล้วก็ดี ฟังเอาไว้นะ ฉันไม่ได้อยากมีลูกตั้งแต่แรก แต่ที่ฉันมาที่เนี่ย ก็เพราะว่าผลประโยชน์เท่านั้น ไม่งั้น ฉันไม่เข้ามาเหยียบที่นี่หรอก
ไอ้ชั่ว แกไม่รักไม่เลี้ยงดูลูกฉันไม่ว่า แต่แกอย่าคิดมาทำลายลูกฉัน แกไม่มีความเป็นพ่อ ก็มีความเป็นคนหน่อยเถอะ
ยังไง ฉันก็มีสิทธิ์ในพวกมันสองคน พวกแกต้องไปกับฉัน ไปกับฉันไป
อย่านะ ข้ามศพไปก่อนเถอะ กลับไปซะ แล้วอย่ามาเหยียบที่นี่อีก ไม่งั้นแล้วก็ ฉันจับแกเข้าคุกหัวโตแน่
มาตำรวจครับ คุณตำรวจครับมันอยู่ข้างในครับมาเลยครับ
ตำรวจมาจริงเหรอวะ ฝากไว้ก่อนนะพวกมึง แล้วกูจะกลับมา
มีใครเจ็บตรงไหนไหมครับ
ฉันไม่เป็นไรค่ะ แล้วลูกล่ะเป็นอะไรไหมมาทำอะไรลูกหรือเปล่า
หนูไม่เป็นไรค่ะแม่ แม่คะ หนูขอโทษนะคะ ที่หนูไม่เชื่อแม่ แถมยังว่าแม่แต่งเรื่องโกหกอีกอะค่ะ
หนูก็ขอโทษนะคะ ที่คิดว่าแม่จะทิ้งพวกเราทั้งที่ผ่านมาแม่พยายามช่วยพวกเรามาตลอดเลย
แม่ต่างหากล่ะที่ต้องขอโทษลูกที่ทำให้ลูกรู้สึกขาดพ่อ แล้วก็ไม่ได้เล่าอะไรให้ลูกฟังเลย เพราะแม่คิดว่า ลูกไม่รู้อย่างดีสักกว่า แม่ไม่อยากให้ลูกเสียใจที่พ่อเขาทิ้งไปอะจ้ะ
ไม่เป็นไรนะคะแม่ ตอนนี้หนูรู้ แล้วก็ได้เห็นท่าแท้ของพ่อเขากับตาแล้วค่ะ
ผิดหวังใช่ไหม
ค่ะ แต่ในเมื่อเขาไม่ต้องการพวกเรา เราก็ไม่ต้องการพวกเขาเหมือนกันค่ะ
จริงๆเรามีแค่แม่ก็พอแล้วนะคะ หนูรักแม่นะคะ
หนูก็รักแม่นะคะ
แม่ก็รักหนูนะ จำไว้นะลูก แม่ไม่มีวันทิ้งลูกเด็ดขาด